นมัสเตครับ ผมครูปอนโยคะนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ยังมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเหรียญที่ระลึก เพื่อที่จะไปศึกษาเหรียญพระเกจิดังในประเทศไทยนะครับ เอ่อ วันนี้เฮียจะมานำเสนอเหรียญที่ระลึกอะไรให้เพื่อนๆได้ศึกษาร่วมกันครับ
เหรียญต่อไปนี่ก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ที่เด่นชัด
ครับ
คือเหรียญดุษฎีมาลา
ดุษฎีมาลาโอ้
เอ่อสร้างตอนสองสี่สองห้า
เขาประมูลกันแพงมากเลยนะเฮีย
แพงไม่แพงไม่รู้ช่างมันราคาคนเป็นคนกำหนด
<laughs> อ๋อ โอเคครับ
อย่าไปอย่าไปยึดติดราคา
ที่คนสนใจเขาเลยแข่งกันประมูลแล้วกันเนาะ
อืมตามนั้นละกันอย่าไปคิดมากผมไม่เน้นไม่เน้นว่าเฮ้ยแท้ต้องราคาแพงหรือราคาสูงราคาผมให้เจ้าของเป็นคนตัดสินใจ
โอเค ครับ อืม โอเคครับเฮีย อ่ะ ต่อมาเลยครับ
ถ้าเรียกง่ายๆคือเหรียญทรงยินดีอ่ะ
เหรียญทรงยินดี ทำไมอ่ะเฮีย
สร้างตอนพศสองสี่สองห้า
สองสี่สองห้า
รัชกาลที่ห้าท่านโปรดให้เอ่ออะไรนะสร้างเพื่อจะพระราชทานผู้ทรงคุณวุฒิในทางศิลปะวิทยาในสมัยนั้น
ครับ งานอาร์ต เก่งอาร์ต
ก็ศิลปะวิทยาคือที่เป็นที่ประจักษ์ว่ามันเด่นชัดมันดีงามมันอะไรมันมันเป็นเหมือนกับอารยะอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์มอบโล่
ประมาณนั้นที่เด่นชัด
อ่า ครับผม
แจกแจกข้าราชการคนบุคคลทั่วไปที่มีความดีเด่นชัดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นรอห้าใช่ไหม
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นพระสยามเทวาธิราช
อืม ขออนุญาตส่องครับ
แล้วข้างบนก็จะเป็นเออ
มีเป็นดาบเลยนะครับเนี่ย
ก็เป็นเครื่องราชกุกภัณฑ์
เป็นเครื่องราชอืม
เป็นเครื่องราชกุกภัณฑ์คือพระแสงขรรค์ชัยศรี
โอ
กับธารพระก้รเป็นสองสองเครื่องราชกุกภัณฑ์อ่ะเครื่องราชก็มีห้าอย่างใช่ไหมแต่นี่สอง
โอ้โหครับเฮียสวยมาก อือฮึ
แล้วที่มันพิเศษตรงนี้ก็คืออย่าลืมว่าเออมันเป็นงาน handmade ผสมกับการปั๊มโบราณยุคแรก
โอ้ handmade เหรอครับเนี่ย
กระบี่ handmade ดิ
โห แสดงว่าคนที่แกะเนี่ย สุดนะครับ ผมว่าสวยมากเลย
แต่ประวัติ ประวัติไม่มีบอกนะว่าใครแกะเหรียญเนี่ย
คนไทยหรือฝรั่งนี่เฮีย
อันนี้ไม่รู้เพราะมันประวัติไม่มีบอกไง
โอ้โห
เออประวัติไม่มีบอกเพราะฉะนั้นมันก็ต้องค่อยๆสืบค้นไป
เทคนิคการสร้างคล้ายๆกับเหรียญ
เหมือนกัน
ที่แล้ว
เครื่องจักรแรงไอน้ำ
อ่า
อ่าเครื่องจักรแรงไอน้ำในการปั๊มเหรียญ
เป็น อ่า ละ คล้ายๆระบบ เป็น
นั่นแหละ
เป็นการหมุนเกลียวหรือวงเวียนแล้วกันนะฮะ
อ่า ประมาณนั้น
ว้าว
แล้วที่สำคัญก็คือเอ่อจะบอกว่าแหนบข้างบนเนี่ยที่เป็นพระแสงขันกับฐานพระกรเนี่ย
ครับเฮีย แหนบแหนบ ครับ
เป็นกรรมวิธีเป็นกรรมวิธีในการหล่อไม่ใช่ปั๊ม
เดี๋ยวตก <laughs> เออ ผมดูแล้วเป็นหล่อนะ ข้างบนเนี่ย
ใช่ เพราะฉะนั้นมันมันคือ
เขาไม่ค่อยชัด
two in one หล่อกับปั๊ม
อ๋อเหรียญนี้แยก แยกการทำงาน
แยกแยกกันทำ
แล้วค่อยมาประกบรวมกัน
ถูกต้อง เพราะงั้นเหรียญเนี้ย
ว้าว ครับ
มันเหมือนกับเป็นงานฝีมือชิ้นหนึ่ง
อา
ที่ที่น่าศึกษาที่ผมบอกว่าเหรียญเนี้ยโอเค ตรงที่ว่า two in one น่ะทั้งหล่อและปั๊ม
ได้ศึกษาทั้งหล่อและปั๊มในเหรียญเดียว
แต่นี่ปั๊มโบราณยุคแรกนะอย่าเพิ่งมากลับยุคใหม่นะนี่ปั๊มโบราณยุคแรก
คือไม่ใช่ปั๊มยุคใหม่ ปั๊ม ปั๊มแรงอัดสูงหรือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปั๊มไฟฟ้า
อา
นี่เครื่องดันแรงน้ำไอ้น้ำยุคแรก
โอ้โฮสุดยอด
ปั๊มโบราณยุคแรกกับหล่อ
โอ้โฮเหรียญนี้เป็นเหรียญ
กับเหรียญหล่อ
เหรียญประวัติศาสตร์ที่ทุกคนจะได้ศึกษาเรื่องเหรียญเกจิจริง
อย่าลืมว่าตอนนั้นน่ะเครื่องปั๊มยังไม่ทันสมัย
ๆ ครับ
คุณจะปั๊มอ่ะไอ้ตรงคนเรียกตุ้งติ้งแล้วกันหรือแหนบเนี่ยแหนบข้างบนคุณจะปั๊มยังไง
อา โอ้โฮ
ปั๊มไม่ได้คือตอนนั้นเครื่องจักรไม่มี
อา แล้วเขาหล่อยังไงเฮีย ถึงออกมาเป็นรูปแบบเนี้ย
ก็หล่อ ไอ้เรื่องหล่อเซียนพระเขารู้กันอยู่แล้วว่าหล่อไงง่ายๆก็ขึ้นแบบขุนเทียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หล่อไปคุณจะเห็น
อ้าวผมอยากรู้ ผมไม่ใช่เซียนพระ อา อา อา
ในเอ่อมันจะมีหน้าหลังประกบคุณดู
อาๆด้านข้าง
ขอบข้างของแหนบมันจะมีสองชั้น
แล้วเขาตะไบเก็บงานใช่ไหม?
ก็ประมาณนั้น
เออเห็นสอง
ด้านหลัง
ประกบกัน
อ่ามันจะมีหน้าหลังประกบ
อา เห็น ๆๆ
ด้านหลังอาจจะเรียบเพราะเขาต้องตะไบให้เรียบเขาจะเน้นด้านหน้าด้านหน้าไม่ค่อยตะไบเพราะว่าเขาจะเน้นด้านหน้า
เพราะอะไรครับ? อ๋อ
แต่หน้าใบได้ไงตะไบมันก็ไม่สวยเด้
ใช่ๆๆ
เพราะเขาจะเน้นด้านหน้า
มันมีรอยตะไบอะนะ
อ่าอย่าลืมว่าถ้าไม่เน้นด้านหน้าเนี่ยเขาสามารถกดให้เรียบได้ไหมสามารถกดให้เรียบได้แต่ว่าเรียบได้แค่นี้
ครับ อา
อย่าลืมว่าเขาเน้นด้านเดียวแล้วหลังประกบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านหน้าเนี่ยมันจะไม่มีรอยตะไบเยอะมาก
ครับ
แต่มันจะมีรอยเหนอะให้เห็นว่าเอ้ยแบบนี้คือรอยเหนอะจากการหล่อ
รอยเหน่อเยอะเลยเฮีย ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่รอยปั๊มเรียบ
อา
เหนอะจากการหล่อ
ครับเฮีย
ด้านหลังรอยตะไบเก็บแล้วคุณดูไอ้ไอ้เข็มข้างหลังอ่ะอันนี้หล่อตันเหมือนกันนะ
โอ้โฮ
หล่อยังไงให้ได้อย่างนี้
แล้วแข็งนะ เพราะว่าเขาเป็นสำหรับที่เหน็บไว้อะนะ
ก็เหน็บอะไว้เหน็บไว้เหน็บ
เออ
เห็นไหมว่าชิ้นบนคือการหล่อทั้งหมดเนี่ยคือบอกว่าเป็นความคลาสสิกเหรียญเนี้ยมันคลาสสิกตรงทั้งหล่อและปั๊ม
ว้าว ฉะนั้นเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ทุกเหรียญแหละ
ของการทำพระเครื่องให้ระหว่าง
นี่เหรียญที่ระลึก
ไม่ ๆ พระเครื่องก่อนเฮีย
เอาได้
ที่เขาบอกว่ามีการปั๊มแล้วก็การหล่อ ให้รู้ว่า รอห้า ก็มีการทำหล่อและปั๊มในเวลาเดียวกัน แต่ปั๊มเป็นปั๊ม
จับดีๆเดี๋ยวมันหลุด
เป็นปั๊มแบบโบราณแล้วกันเนาะ เออ ปั๊มแบบเครื่องจักร
ปั๊มโบราณ
ไอน้ำ
แล้ว
ที่ไม่ได้ใช้แรง อ่า สูงแล้วกัน
ใช้เครื่องจักรยุคใหม่อ่ะ
เออ
ไม่ใช่ไฟฟ้าเครื่องจักรยุคใหม่
ไม่ใช่ใช้ไฟฟ้า
นี่คือยุคแรกแล้ว
โอ้โฮ วางก่อน วางก่อนเสียวอะต่อเลยเฮีย
แล้วเห็นไอ้ตัวเกาะเหรียญไหมระหว่างแหนบ
หือ อา
กับเหรียญอ่ะมันเหมือนเล็บเหี่ยวใช่ไหม
อาเห็น ๆ ๆใช่
ไอ้นี่คืองานหล่อเหมือนกัน
หล่อเหมือนกัน
อ่ะก็หล่อไงแล้วก็ตีเกาะตีเก็บให้มันเกาะเหรียญไง
ว้าว อารมณ์ อารมณ์แหวนหนำเลียบ
ประกอบไงประกอบนี่คือการประกอบ
แล้วเขาเชื่อมเหรอเฮีย?
เชื่อมสี
ยุคยุคนั้น
ใช้ไฟเป่า
ยุคนั้นเขาเชื่อมได้เหรอ?
ยังไม่ได้เชื่อมคุณดูดีๆว่ามันเป็นเล็บเหยี่ยวเกาะจิกลงไปแล้วเขาใช้ไฟเป่าแล้วก็ใช้ค้อนทุบให้มันเกาะเหรียญ
อาใช่ อาเป็นแค่ตัวเกาะเฉย ๆ แสดงว่าเขาก็มีโอกาสหลุด
ใช่ มีสิถึงบอกจับระวัง
อ๋อ เมื่อกี้ผมห้อยเลย เพราะผม ผมไม่อยากไปจับเหรียญไง
เออ
โอ้ ขอโทษเฮีย
จับเหรียญดีกว่า
เฮียบอกผมสิครับ งั้นผมไม่รู้
บอกแล้วบอกแล้วไม่เป็นไร
ว้าว
นี่คืองานประกบ
สุดยอดของความคลาสสิกของงาน
handmade
งาน
handmade
ศิลปะ
ใช่
อาร์ต
เพราะฉะนั้น
ในยุคนั้นเลย
เหรียญเนี้ยถ้ามันปั๊มทั้งบนทั้งล่างนะ
ครับ
วางไปเลยเป็นยุคใหม่
อา
ไม่ใช่ยุคเก่า
ต่อให้หล่อทั้งเหรียญก็เหมือนกัน
มันไม่มีอ่ะ
<laughs>
มันไม่เคยเห็น
โอ้โฮ
ประวัติก็ไม่มี
แล้วแบบนี้เฮียจะสามารถสรุปอะไรให้เพื่อน ๆ ได้ศึกษาเกี่ยวเรื่องเหรียญที่ระลึกจนไปถึงเหรียญเกจิ
ก็บอกแล้วว่าคุณต้องศึกษาวิทยาการและคำว่าวิทยาการเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรในคำว่าวิทยาการ
ครับ ครับ
ก็จะแบ่งเป็นหนึ่งเนื้อ
อะฮะ
สองก็คือพิมพ์
ครับ
ผมไม่บอกตำหนินะ
ครับ
เออผมบอกว่าพิมพ์คำว่าพิมพ์เนี่ยมันแยกลงมาอีก
อะฮะ ครับ
ว่าร่องรอยแบบธรรมชาติเออมันเป็นร่องรอยแบบธรรมชาติที่กำหนดไม่ได้
ครับ
กับร่องรอยที่เกิดจากเอ่อฝีมือคนที่กำหนดได้
ครับ
คุณต้องแยกตรงนี้ให้ออกก่อน
อื
หล่อคุณกำหนดได้ไหมกำหนดได้ในระดับหนึ่ง
ม ครับ
แต่ไม่สามารถที่จะกำหนดฟิกตายตัวได้ว่าให้อยากมีตรงเนี้ยมันไม่ได้
ครับเฮีย
นอกจากคุณจะทำตำหนิเองอะว่าเฮ้ยกูจะให้มีตรงนี้
ก็เหมือนทำตัว ฟรอนต์ ทำตัวอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
นั่นแหละก็ทำจุดไงอยากทำจุดไหมกูก็ปึ้งเข้าไปแล้วหล่อไปปั๊บก็มีจุดตรงนี้แล้ว
อา ครับเฮีย
เหรียญก็เหมือนกัน
คือทำเส้นขนแมว <chuckles>
ประมาณนั่นแหละอ่ะเทคนิคก็ปัดเอาง่ายๆอย่ามีรอยอ่าอะไรนะตะข่ายมุ้งใช่ไหม
อา ครับ ครับ
วาง
ครับ
แล้วก็เททำได้หมด
ว่าไง ทำตะข่ายมุ้ง
ก็คนหล่อเขาทำเป็นอยู่แล้วล่ะ
อา
นี่พูดแต่ผมไม่อยากอธิบายเยอะไงเรื่องการทำทำร่องรอย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีการโดนเลียนแบบทีหลังได้
มันมันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วเพียงแต่คุณคุณต้องมา
ครับ อ๋อ เฮีย เฮียจะบอกว่ารอยตะข่ายมุ้ง จริง ๆ แล้วมันทำได้
ทำได้ทั้งนั้นแหละ
ถ้าคุณไปเช็กเกี่ยวเรื่องรอย มีรอยตะข่ายมุ้งไม่ได้
ก็ที่บอกว่าพระเครื่องหนึ่งองค์
ครับ
มันเหมือนหนังสือหนึ่งเล่ม
ครับ
คุณอ่านจบทั้งเล่มหรือยังตกอะไรไปหน้าสองหน้าไหม
อื ม ครับ
ร่องรอยหรือตำหนิมันเป็นแค่หนึ่งหน้าในหนังสือหนึ่งเล่ม
ครับ ครับ
พระเครื่องหนึ่งองค์เหรียญหนึ่งเหรียญคุณดูครบทุกหน้าหรือยัง
ครับผม
ถ้าคุณดูครบคุณมั่นใจก็โอเคแต่ถ้าคุณดูแล้วคุณยังเอ๊ะ
ครับ ครับ
คุณก็ต้องมาพิจารณาใหม่
อา
คือนี่ผมจะพูดว่าคุณต้องเรียนรู้ศึกษา
ครับ
ไม่ใช่ว่าเชื่อแล้วแล้วอืมเชื่อแล้วนะมันต้องดูแบบนี้
ครับ
เฮ้ยมีรอยมุ้งแท้เลย
อา
ไม่ใช่หรือมาดูขอบข้างตัดอีกเฮ้ยต้องตัดอย่างเงี้ยแท้เลย
ครับ
มันก็ไม่ได้
ครับ ต้องโอ ดูองค์ประกอบโดยรวม
ทั้งหมดเหมือนเหมือนอธิบายเขาไปแล้วอ่ะคนแขนขาดเป็นคนไหม
ครับ ก็ยังเป็นคน
มีสองข้างก็ยังเป็นคนมีข้างเดียวก็ยังเป็นคน
ครับ
ดำก็ยังเป็นคนขาวก็ยังเป็นคน
ครับ
พระเครื่องมันง่ายกว่าคนตรงที่ว่า มันดิ้นไม่ได้
ครับเฮีย
อะไรที่ดิ้นไม่ได้ มันคือวัตถุ
ครับ
วัตถุที่มันสามารถอธิบายได้ เพราะมันไม่มีเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
เอ่อ มีกิเลส
ครับ
มีเวรกรรม
ครับ
<laughs> มีบุญกุศลทำบาปทำบุญมันไม่มี
ครับ อา
ทองแดงอยู่ในมือคนร้อยคนก็ทองแดงเหมือนกัน
ครับ
มาอธิบายวัตถุที่มาอธิบายได้ง่ายว่าวัตถุแบบนี้วิธีการมันสร้างยังไง
ครับ อะฮะ
ผมถึงเน้นวิทยาการ
ครับ
ดูเนื้อและดูร่องรอยความเป็นธรรมชาติ
ครับ ครับ
หรือดูพิมพ์อะ
ครับ
คำว่าพิมพ์มันก็จะจำกัดลงมาว่า ตำหนิแบบนี้
ครับ
ร่องรอยแบบนี้
ครับ
พิจารณาร่วมกัน
อืม
ไม่เอาว่าต้องมีตรงนี้แล้วแท้เลยมันไม่ได้
อา ครับเฮีย งั้นก็ในคลิปของวันนี้เนี่ย ผมอยากจะให้รายละเอียดหรือให้อะไรกับผู้ฟังหรือผู้เข้ามารับชมกับผมสักอย่างหนึ่ง เราจะรู้ได้ไงว่าในเหรียญยุคร้อยกว่าปีที่ผ่านมา อย่างเช่นเหรียญเนื้อทองแดงกับกะไหล่ทองชุดเนี้ยนะฮะเฮีย เอา เอา เอาเนื้อทองแดงก่อน ดูยังไงให้เป็นเนื้อทองแดงยุคร้อยปีขึ้นไป เบื้องต้น
ดูยังไงให้เป็นยุคร้อยปีขึ้นไปเบื้องต้น
ครับเฮีย เอ้าเพราะว่าทุกวันนี้เขาทำเลียนแบบกันเยอะมาก ว่าเก่าไม่ถึง
ก็เขาทำผิวเอา
นั่นแหละ แล้วจะดูยังไงว่า เฮ้ย เหรียญนี้มีโอกาสที่จะถูกทางนะ
งั้นผมก็สอนแบบโบราณอ่ะข้อแรก
อ่า อ่า
คุณไปหาของแท้จริงๆให้ได้ก่อน
เอา ก็
ว่าแท้แบบนี้มันแท้ยังไง
อ่า
เพราะว่าในความในความรู้ด้านพระเครื่องหรือเหรียญพวกนี้มันเหมือนการศึกษาธรรมะ
ครับ
คุณเชื่อด้านไหนก็ไปทางนั้น
อ่า
เพราะบางทีเราจะบังคับให้คนทุกคนเชื่อแบบเรามันเป็นไปไม่ได้
อ่า แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเหรียญนั้นเป็นเหรียญแท้ เราต้องดูความเก่าให้ได้
มัน
ที่ความเก่าคืออะไร
งั้นข้อแรก
อ่า อันนี้ต่อถามแทนเพื่อนๆครับผม
ผมไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนว่าที่ผมพูดน่ะมันแท้ ผมเอาเอาหลักของของศาสนามาพูดว่า
อ่า ครับ
เชื่อด้านไหนไปด้านนั้นก่อน แล้วคุณต้องรับผลตามความเชื่อนั้นๆ
อ่า ตามวิบากกรรม
ตามวิบากกรรมไปก่อน
อื ม
แล้วพอคุณมาโขบตรงนี้ว่าคุณเชื่อแนวนี้
ครับ
แล้วคุณไปแนวนี้เสร็จ
ครับ
แล้วเขาให้ปัญญากับคุณไหม ว่าแบบเนี้ยมันทำให้คุณหลุดพ้นจากความสงสัยไหม
อืม ครับ
หรือว่ายิ่งศึกษาแล้วยิ่งสงสัยต่อ
ครับ
ศึกษาแล้วคุณหลุดจากความสงสัยไหม
ครับ
อย่างอย่างผมอะผมบอกให้ดูเนื้อ
ครับ
ให้ดูเอ่อดูพิมพ์
ครับ
คุณก็ฟังผมแล้วก็พิจารณาไปทีละประโยคว่าไอเนี้ยมันพูดแล้ว
อื ม
เชื่อถือได้ไหม
ครับ
ถ้าเชื่อไม่ได้ หรือคุณคิดว่าเชื่อไม่ได้ มันผิดจากที่คุณเรียนรู้มา ถ้าคุณไม่อยากฟังคุณก็ไม่ต้องฟัง
ครับ
มันเสียเวลาคุณแต่ถ้าใครฟังแล้วคิดว่ามีประโยชน์
อะฮะ
คุณก็ฟังต่อแล้วคุณก็หาข้อตำหนิของเขาว่ามันพลาดตรงไหนมันผิดตรงไหน
ครับ อื ม ครับ
แล้วคุณก็พิจารณาว่าเฮ้ยสิ่งที่มันพูดเนี่ยมันผิดตรงนี้นะ
ครับ
เมื่อคุณคิดว่าผิด คุณก็ไปหาข้อมูลไอ้คำว่าคุณคิดว่าผิดอ่ะ เฮ้ยไอ้นี่มันพูดผิดเว้ย
ครับ
คุณหาข้อมูลครับมันเป็นอย่างนี้นะ
อะฮะ
แล้วความรู้อย่างเนี้ยเขาใช้กันทุกคน
ครับ
อย่างหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองอ่ะคุณกล้าเถียงไหมอ่ะ
อืม
เฮ้ยมันบอกให้ดูเนื้อเว้ย ผิดเว้ยเขาไม่ให้ดูเนื้อเขาให้ดูรอยตัดงั้นกูดูเลยแล้วตัดดูเนื้อกูไม่ดู
อืม ครับ
เขาเล่นกันทุกคนไหมหรือใครเถียงกันใครเถียงกับคุณไหม
อืม
ถ้ามีคนเถียงก็แสดงว่ามันยังไม่ใช่
ครับ
เหมือนคุณกล้าเถียงไหม
อืม
อริยสัจสี่ทำให้พ้นทุกข์นิพพานได้ใครๆก็ท่องได้แล้วคุณน่ะทำได้ไหม
อืม ครับ อืม ว้าว เอาเสียนึกภาพชัดเจนเลยนะครับเนี่ย <chuckles> ครับ
เอาง่ายๆอย่างนี้นั่นแหละ อย่ามาเถียงกันนี่เป็นมันเป็นแค่วัตถุจับต้องได้อธิบายได้
ครับ
มันอยู่ที่วาสนาด้วยเพราะบางทีอ่ะ
อื ม
คุณเกิดทางพุทธเจ้าอ่ะคุณก็นิพพานไม่ได้
ครับ
นั่งเกาะชายจีวรคุณก็นิพพานไม่ได้
ครับ
ถ้าคุณไม่ปฏิบัติและทำตาม
ครับ
ถ้านั่งเกาะนั่งฟังเป็นนกแก้วนกขุนทองคุณก็ใบลานเปล่าอ่ะหลุดพ้นจากความสงสัยไม่ได้คุณก็ยังทุกข์อยู่นั่นแหละ
อา
พระเครื่องก็เหมือนกันวัตถุมันง่ายกว่าเยอะ
ครับผม ว้าว โอเคครับ เพื่อนๆก็ไม่ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย หรือได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย ก็ให้ท่านพิจารณากันเอาเองนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ขอบพระคุณมากครับ นามัสเตครับ